สวัสดีครับ ผมซันพิชยดนย์พึ่งพันธ์นะครับ เห็นผมหุ่นดีๆ firm ๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครติดตาม ไอ จี ของผม ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายมาก แต่ถ้าใครได้รู้ประวัติของผมนะครับ จริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งเลยครับ เป็นเด็กอ้วนที่เรียกว่าอ้วนเลย เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยผมชอบกินของทอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด พิซซ่า หรือแม้แต่หมูกรอบเนี่ยก็คือของโปรดของผมเลย แต่พอเราเริ่มเข้าวงการแล้วเริ่มต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลหุ่นตัวเองนะก็ต้องลดในสิ่งที่ชอบลงไปนะครับ แล้วก็มาทานอาหารที่เรียกว่าอาหารสุขภาพมากขึ้น แต่อาหารพวกนี้เนี่ยรสชาติมันไม่อร่อยใช่ไหมครับ แต่มันมีประโยชน์ทางคุณค่าอาหาร แต่ผมอยากจะหาทางเลือกครับในวันนี้ อยากจะได้อาหารที่อร่อยด้วย แต่ว่ารักสุขภาพตัวเองด้วย วันนี้เลยครับ ผมเลยมาท้าทายนะครับ ตั้ง challenge ให้กับเชฟเอียนและก็พี่แซคนะครับ ช่วยทำฝันผมให้เป็นจริงหน่อยครับ ให้มีทั้งอาหาร healthy และความอร่อยแบบเด็กอ้วนของผมเนี่ยอยู่ในจานเดียวกัน จัดให้ซันหน่อยได้ไหมครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน โอ้สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้สวัสดีครับพี่
ช่วงนี้สิ้นเดือน
ครับเป็นไงครับ
มีนาโอ้
อืมโอ้โห
วันเงินเดือนออก
เงินเดือนออกเสร็จ
ร้อน
โอ้โหพี่ตากแอร์
ตากแอร์อ้าวเชฟแต่ว่าเป็นวิธีการที่ง่ายและเป็นคำแนะนำด้วยนะว่าช่วงร้อนอย่างเงี้ยไปตากแอร์ในห้างก็ได้
ครับ ครับยังไงครับ อืม
ลดการใช้พลังงานห้างเขาเปิดแอร์อยู่แล้วใช้ได้เหมือนกันเป็นคำแนะนำออกมาเลยนะคุณผู้ชมลองไปใช้ดูก็ได้
ครับ โอ้โห เย็นสบายครับ
คุณผู้ชมลองดูนะครับว่ามีวิธีคลายร้อนอย่างไร
อืมวันนี้ทีผมแล้ว
ยังไงครับ
วันนี้นะครับผมเนี่ยได้พาหนุ่มหล่อสูงชื่อเล่นเขาเนี่ยหมายถึงพระอาทิตย์
อ่า อ๋อพระอาทิตย์งั้นจะมีกี่คนอ่ะ
อ่า
เออหนุ่มหล่อเล่นละครหลายเรื่องชื่อเล่นพระอาทิตย์
โอ้พี่ถ้าบอกอีกทีหนึ่งพี่รู้เลยชี้เป้าเลย
ครับ ยังไงครับ
นางทาสหัวทอง
นางทาสหัวทองโอ้หนุ่มหล่อชื่อเป็นพระอาทิตย์
อืม อืม
นางทาสหัวทอง
อืมเป็นใคร
ยังไงครับ คุณมาหาเขาด้วยเหตุผลอะไร
อกไก่หลบไปเลยครับ ขอเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นที่เอ่อมีความอร่อยแต่ยังมี
อือหือ
healthy แล้วก็ฟิตหุ่นได้ ได้ไหมครับเชฟ
มาถึงขนาดนี้แล้วต้องจัดให้ครับ
ครับ นี
นี่
่
อ๋อ ซัน
<laughs>
พิชยดล
โอ้โห
อ่าเขาหล่อนะ
โอ้สูงหล่อนะใช
ใช่ผมว่าเป็นไอดอลของคนที่อยากจะ
่
healthy เลยนะ อยากจะเปลี่ยนร่างกายนะ
อืม
เพราะเขาเคยอ้วนมาก่อน แล้วเขาก็มาเป็นหนุ่มหล่อแบบวันนี้อ่า
เดี๋ยวผมต้องถามเขาแล้ว
ทำไมครับอยากหล่อ
เพราะว่าอยากจะหล่อเหมือนเขาไงครับ
<laughs> ได้เดี๋ยวงั้นคุณผู้ชมก็มารอดูเคล็ดลับของเขานะครับ
<laughs> ดีเลยครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับเอาละครับได้เวลาแล้วครับที่จะไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการ มาดูว่าซันจะมีเมนูพิชิตฝันอะไร ให้เชฟเอียนของผมรังสรรค์ครับพบกับคุณซันพิชยดลครับเชิญเลยครับฮัลโหล สวัสดีครับซันอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟเอียนสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อมา
นะครับสวัสดี
ครับ
หล่อเลัย
คร บอ่าอย่าเรียกว่าเด็กตัวใหญ่เลยครับเรียกว่าเด็กตัวอ้วนก็ได้ครับตอนเด็กๆครับพี่แซค
อ่า
อืม
ถ้าเขาไม่บอกนี่เราไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ใช่ครับ
ดูดิ
เลย
เพราะว่าชอบกินอาหาร
แต่คุณสามารถทำให้สุขภาพสร้างได้และสมบูรณ์ได้แล้วก็หล่อแบบนี้ได้
ครับครับ คือพอเราเราโตขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
อืม
อ่า
วิทยาศาสตร์การกีฬามันก็เข้ามาการออกกำลังกาย
อ่
อ่า
การดูแล
าจริงจริงจริง
หรือแม้แต่การกินมันก็มีผลอะไรเงี้
ครับ
อ่า
ยครับเราก็แค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยแต่ความชอบของเรายังมีอยู่ไหมยังมี
อืม
มี
อยู่ครับ
อ่
อยู่
มันเปลี่ยนไม่ได้
าคุณมาหาเขาด้วยเหตุผลอะไร
<laughs> ครับ
ผมนะครับ คือตอนที่เราออกกำลังกายเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อาหารของฟิตเนสที่จะชอบกินคืออะไร
อ่า
อืม
ครับไข่ต้ม
อ่า
ใครต้อง
อกไก่
อกไก่
จืดจืดอ่า
อะไรอย่างนี้จืดๆรสชาติก็ปรุงน้อยๆอะไรเงี้ยเพื่อว่าเป็นอาหารคลีนแต่วันนี้ครับ
ครับอืม ครับ
มาเจอเชฟเอียน
อ่า
ผมก็อยากได้ความอร่อยในแบบ
อ่า
อืม
เด็กๆของผม ผมเป็นกินอาหารทอดอาหารรสจัดอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
อืม
แต่ยังมีความ healthy หรือสุขภาพอยู่นิด
อื
อ๋อ
นึงอะไรเงี้ยครับอ่า
ม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมตั้งเงื่อนไขให้
นะ อ่า
อ่
อ๋อมีเหรอ
ด้วยกัน จะได้ไม่เหมือนคนอื่น
า อ่า
อ่ายังไง
รสชาติจัดจ้านเนี่ยสำหรับผมที่ผมว่าอาหารไทยที่จัดจ้านที่สุด
อืม มา
อ่า
ก็ต้องอาหารใต้ของเรา
เออจริงจริงอาหาร
อืม
ได้ไหม
ใต้
โอเคได้
ครับ งั้นงั้น
อ่า
ได้
เงื่อนไขแรกผมขอ
อ่า
อืม
แบบว่ามีความจัดจ้านแบบอาหารใต้แบบไทยเรา
เฮ
ได้ไหมครับเช้ฟ
ยผมว่าน่าสนใจอ่า
อันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่หนึ่งมันจะมีเอกลักษณ์ด้วย
อ๋อคุณไม่รอเขาตอบคุณจะไปข้อต่อไปเลยเหรอ
ต้องได้เขาต้องได้ข้อแรกต้องได้ก่อน
อ๋อรู้เลยเหรอโอ้โห
ข้อแรกต้องได้ข้อแรกต้องได้ข้อแรกต้อง
อ่
อ่ะงั้นต้อง
ได้
า
มีข้อสองเลยนะ
อ่าข้อที่สองเนี่ยอกไก่หลบไปเลยครับ
ฮะ
เบื่อแล้วครับกินบ่อย
โง่ กินบ่อย
วันนี้ขอเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นแล้วกันที่เอ่อมีความอร่อยแต่ยังมี
อือหือ
healthy แล้วก็ฟิตหุ่นได้
เฮ้ย
อ่
อ่า
มันจะมีเหรอครับเราก็รู้จักนะ
า
เออมันจะมีไหมล่ะครับเออ
ว่ามีไก่อ่า อ่า
มันจะมีไหมครับเชฟ
จริงๆมีครับผมเพราะว่าเอ่อเป็นเนื้อส่วนหนึ่งนะครับที่เนื้อส่วนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อค่อนข้างที่จะลีนมาก
อ๋อ อ่า
นะครับนุ่มมากแล้วก็โปรตีนบอกได้เลยว่าสู้อกไก่ได้
เออ
เออ
และดีไม่ดีอาจจะอร่อยกว่าด้วยอ่า
เออ
ฮะ
อันนี้เข้าเงื่อนไขข้อที่สองแค่
อ่า
น้อย
นี้พอไหมครับ
พอแล้วจริงๆพอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว
สู้เชฟไม่ได้อ่า คุณจะอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่พี่ไม่เชื่อนี่ไง
มันไม่ได้นะครับมาทั้งที
พี่ไม่เชื่อว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้น
ขออีกสักหนึ่งเงื่อนไขแล้วกัน
อย่าไปฟังพี่แซคครับอย่าไปฟังพี่แซคพี่แซคก็แบบว่า
ไง
<laughs> ตามใจหมด
ขออีกสักหนึ่งเงื่อนไขผมเป็นเด็ก
อ่า
ชอบกลิ่นเคยกลิ่น smoke ไหมครับแบบเวลาไส้กรอกหรือแฮมมันจะมีกลิ่น
โอ้โห
smoke กลิ่นลมควันนิดนึง
อือหือ
ผมขอให้มันมีกลิ่น smoke แบบอาหารคิดถึงอาหารตอนเด็กๆที่ผมชอบนิดนึงได้ไหมครับเชฟ
อืม
อ่า
ได้ไหม
โอ้โหมาถึงขนาดนี้แล้วมาถึง The Big Kitchen แล้วต้องจัดให้ครับ
ครับ
นี
นี่
อ๋อมันมีทางจะไปได้เหรอเชฟ
่ อ่าสามเงื่อนไขเลยนะครับ
ถามเงื่อนไขนี้แล้ว
พอแล้ว
อ๋อ
เออ
นะพี่พอแล้วพอแล้ว
อีกสักเงื่อนไขหนึ่งไหมครับ
ไม่พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวรายการออกหลายสัปดาห์
พอแล้ว
โอ้โห story ที่เคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อนของซันพิชยดลถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากออกกำลังกายฟิตหุ่นใช่ไหมล่ะครับแถมตัวโจทย์พิชิตฝันทั้งสามข้อก็เป็นไอเดียให้กับสายออกกำลังกายจริงๆที่จะมีเนื้อสัตว์ที่ทั้งอร่อยกว่า healthy กว่าและสามารถฟิตหุ่นได้ไม่แพ้การกินอกไก่แถมสามารถเติมรสชาติจัดจ้านในแบบอาหารใต้รวมถึงเพิ่มกลิ่น smoke เข้าไปในจานนี้เรียกว่ามี element เต็มสูบทีเดียวทำให้ต้องน่าลุ้นจริงๆว่าทั้งหมดทั้งมวลเชฟเอียนและพี่แซคจะแปลงร่างจานนี้ให้ตรงโจทย์คับจานขนาดไหนพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาดูการแก้โจทย์ของทั้งคู่พร้อมลีลาปลายจวักการทำอาหารของซันกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปติดตามเมนูพิชิตฝันซันพิชยดลหนุ่มหล่อสายสุขภาพที่อดีตเคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อนแต่ปัจจุบันกลายเป็นสาย healthy ออกกำลังกายดูแลสุขภาพสุดๆวันนี้เลยขอเป็นตัวแทนของคนที่ชอบออกกำลังกายแต่ยังคงชื่นชอบการกินของอร่อยฉะนั้นซันเลยขออยากฉีกกฎวงการนี้โดยการยื่นเงื่อนไขเป็นโจทย์ให้เชฟเอียนและพี่แซคแก้ดังนี้ข้อที่หนึ่งขออาหารใต้ให้กับสายออกกำลังกายที่มีความจัดจ้านเต็มรสชาติเต็มคำข้อที่สองอกไก่หลบไปขอเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นมาทดแทนแต่ยังมีความอร่อย healthy และฟิตหุ่นได้เหมือนเดิม และข้อสุดท้ายขอให้มีกลิ่น smoke หอมๆแทรกซึมอยู่ทุกอณู และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่สาย healthy ต้องไม่พลาดติดตามกับการเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการแปลงร่างหุ่นที่ไม่ต้องทรมานกินแต่ของจืดๆอีกต่อไปไปติดตามกันเลยครับ
อ่ะมาที่สงสัยก่อนเลยอะ
ครับ อ่า
อะไรที่มันแทนไก่เชฟอ่า
ครับ
นี่เลยครับเนื้ออ่าฮะเป็นเนื้อสันในนะครับนุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จะเห็นว่าไขมันเนี่ยจะมีน้อยมาก
อ่
อื
นะครับอันนี้ก็จะ
า
ม
เป็น lobster เสิร์ฟคู่ไปกับจานนี้ด้วย
โอ
ว้าวแล้ว healthy ด้วยป่ะเนี่ย
้
healthy ครับผม
healthy ด้วย
ว้าว
โอเคอย่างแรกเลยนะครับเราจะมาทำแกงกอและนะครับผม
อ่
อ่
ทาง
า
าแกง
ใต้
อาหารใต้ตาม
อ่าใช่ครับ
แกงกอแล้ว
โจทย์ที่เขาอยากได้
ครับผม
ที่แบบว่าอยากวันนี้โจทย์แรกของเราอยากได้รสจัด
อ่า
อ่
จ้านนะครับ
ซึ่งมัน
า
อ่า
จัดจ้านเลยใช่ไหมก่อนและแกงก่อนและ
จัดจ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะนำกะปินะครับไปย่างให้หอมหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เอากะปิไปย่างเลยเหรอครับ
ครับผม ใส่พริกแกงลงไป
ครับ
อันนี้เป็นพริกแกงใต้นะครับ
อืม
ว่าขั้นตอนพริกแกง
ช่วงระหว่างที่รอนะครับจะ
ครับ
เป็นยังไง
ให้ซันนะครับช่วยเชฟหน่อยก็คือใช้กรรไกรนะฮะผ่าครึ่งตรงนี้
ได้เลยครับผม ได้เลยเลาะเอาเนื้อเขาออกมานะครับ
เราจะใช้แบบว่าทั้งทั้งตัวเลย
เชิญซันเลย
เริ่มจากด้านท้องก่อน
กะปิได้แล้วนะครับดูครับ
อ่า นี่หลังจากย่างแล้วเออกลิ่นมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ
ใช่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเติมกะทิลงไป
อ่า
เดี๋ยวจะให้ ซันช่วยต่อนะครับ
ครับ
เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่สอง เดี๋ยวจะให้ซันช่วย
ครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น เนื้อสันในนะครับ fillet steak ของออสเตรเลียครับ นี่ตัวนี้เหมือนกันครับโรยน้ำมันเล็กน้อยครับ
อ่า
พี่แซคครับขอซอสหอยนางรมครับ
ครับ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวครับ
ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับสำหรับซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีสะอาดถูกหลักอนามัยเลยนะครับซันใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มย่างจิ้มและก็นึ่งครับ
ครับ
จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำมะขาม ทีนี้เราก็ได้พริกแกงก่อนแล้วนะ
อ่า
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาย่างเนื้อกับกุ้งมังกรกันมีไทม์ ตัวนี้ก็ขอกลิ่นหอมก่อน
เนี่ยกลิ่นมาเลยครับกลิ่นหอมเล่ย
ใช
อย่างแรกเลยเราจะย่างเนื้อก่อน
เตาพร้อมแล้ว
ครับ
ใช้เวลาข้างละประมาณสองนาทีนะครับ
อืม
ตัวนี้เราก็สามารถที่จะพลิกด้านได้
นี่เดี๋ยวมาดู รอยย่างนะครับสวยแน่นอนนี
อื่ ม
นี่ถ้าตอนนี้ถ้าอยู่บ้านนะผมไม่รอซอสก่อนแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> คือเนื้อเนี่ยซันทานได้แล้วครับอย่างนี้ทานได้เลย
ได้แล้วใช่ไหมอ่า
อันนี้ต่อด้วย
อ๋อกุ้งลงต่อเลยเหรอครับ
กุ้งมังกร
ครับ
พักไว้ก่อนครับ
ตอนนี้ความสุขประมาณไหนครับเชฟ
อันนี้เป็นแบบมีเดียมเบิ่งครับ
อ๋อ
มีเดียมเบิร์มีเดียมแรนี่
<laughs> อ๋อ
นี่
อ๋อ
เข้าขากันแล้ว มีเดียมเบิร์
เชฟอินเขาหาคู่มาเล่นตลกเขาอยู่ครับเนี่ย
ครับ
พอนี้แบบว่าข้างนั้นได้แล้วใช่ไหมครับเราก็กลับด้านให้แบบว่าความร้อนเขาเข้าไปอยู่ที่เปลือกนะครับได้เนื้อกุ้งที่แบบว่าพร้อมที่จะรับประทานเด้งนะครับ
เริ่มส้มแล้ว ครับ ครับ อื ม
โอเคนะครับซอสเราได้แล้วเดี๋ยวจะให้ซันนะครับช่วยเอาพริกแกง
ครับ ครับ
ทานกุ้งให้ผมทีแล้วก็เนื้อให้ให้เชฟด้วย
วันนี้เรา พักจากอกไก่กับเนื้อไก่ครับ
อ่า
วันนี้เราหลีกหนีมาเราเลยได้มาเจอเนื้อกับ
อ่า
lobster ครับวันนี้
อ่า
ผมมี มะพร้าวคั่วนะครับไว้ใส่ลงไปในแกงของเรา
อืม
เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวแกะกุ้งแชบ๊วยครับ
ได้เลยครับ
ส่วนที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับเป็นส่วน หนึ่งในโจทย์ที่จะเสิร์ฟคู่ไปกับกอแระครับ
ครับ อืม
หลังจากนั้นนะครับทิ้งลงไปในกะทิ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำยำกันมี กะปิ
อ่าขาดไม่ได้เลย
เล็กน้อยนะครับ
ทางใต้นะครับ
ตามด้วยกะทิ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
มะนาวความเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปหน่อย
ครับ ครับ พริกขี้หนูนะครับแล้วก็หอมแดงซอย
ครับ
อันนี้เป็นมะม่วงเบานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแบมือมานี้ครับเดี๋ยวลองมาอ่ะ
อุ้ย ไหนครับ
เบาปะ
โอ้เบามากเลยครับ
เอาวิวเลย
ใช่พี่แท็กพี่แท็กลองดูนะอันนี้
อ๋อ มะม่วงเบาโอ
โอ้วิวเลย้
เบา
ย
อะโอ้ลอย
เบาไหมครับ
จะลอยแล้วลอยแล้วครับเราก็ไปกับเขาด้วยเลยนะสองคน
เอาลอยเอาเออ นั่นนะสิ
ที่ทำอยู่นี่นะครับเป็นยำมะม่วงเบากะทิหอบครับ
อื
อ๋อ
ม
ตอนนี้ก็ใกล้ ความเป็นจริงแล้ว
ใกล้แล้ว
ครับ
อ่
ครับผม
อ่า
อยากให้ซันนะ
า
ครับผม
ครับช่วยหั่นกุ้งครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ครับ
อันนี้ยังแบบว่ายังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้ หลอกล่อหน้าดูเลยอ่ะ
มีหลายขั้นตอนมากเลยนะครับเนี่ย
อ่า อืม นี่หรือเปล่าครับที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ว่า
เรื่องลมควัน
อ๋อไม่ครับอันนี้อันนี้แบบว่านี่แบบว่าได้ได้รสชาติด้วยนะครับไม่ได้แค่เฉพาะกลิ่นอย่างเดียว
ยังไม่ใช่อีกครับ อ่าฮะ
ครับให้แบบว่าผิวๆพอครับให้แบบครับ
อ๋อ ครับให้ตัวซอสกอและเขาได้โดน burn นิดนึงใช่ไหมครับอ่า
ครับคาราเมลไลซ์ประมาณนี้ใช่ครับเกรียมๆเล็กน้อย
มานี้เดี๋ยวตรงกรอบๆนิดนึง
เติมอันนี้อีกให้หน่อยหนึ่ง อ่าฮะ เป็นอันนี้เดี๋ยวเผาอีกได้อีกรอบหนึ่งครับ
อ่าอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเติมกะทิ ผักไว้
ครับ
แหมเชฟเอียน สับขาหลอกไปมาจนซันและพี่แซคคิดว่านี่คือขั้นตอนของการรมควัน หรือทำกลิ่น smoke ให้กับเนื้อวากิวและ lobster ก็และนั่นเอง แต่จริงๆแล้วคือที่เชฟ burn ไฟไปในตัวเนื้อและ lobster ที่ย่างสุกแล้ว เพื่อเพิ่มกลิ่นไหม้และสีที่เกรียมให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นต่างหาก ยังไม่ใช่การรมควันตามที่ซันขอมา ฉะนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ และเดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนของการรมควันตามโจทย์พิชิตฝันที่เหลือกันต่อ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จะมาติดตามกันต่อในเมนูพิชิตฝันของซันพิชยดลหนุ่มหล่อสาย healthy นักออกกำลังกายตัวจริงที่เคยผ่านวิถีเด็กอ้วนมาก่อนจากการกินไม่เลือกหน้านั่นเองซึ่งตอนนี้ทั้งส่วนของเนื้อวากิวและ lobster กอและรวมถึงยำมะม่วงเบากะทิหอมที่เสิร์ฟเคียงมาให้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขาดก็แต่ขั้นตอนของการรมควันแบบให้มีกลิ่น smoke ที่ซันขอไว้ตั้งแต่ต้นรายการเท่านั้นเอาเป็นว่าเราไปติดตามขั้นตอนนี้พร้อมหน้าตาการเสิร์ฟที่สุดแสนอลังการกันเลยครับ
หอมมากนะตรงนี้
อ่า
หอมมากหอมมาก
ก็เดี๋ยวอยากจะให้
ครับใส่มะพร้าวเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
ฟังนะครับ ครับนิดนึง นะครับเราก็จะใช้กุ้งเสียบนะครับคั่ว
ครับ
ให้เขาหอมหน่อยหนึ่ง
ได้
ตามด้วยมีกุ้งเสียบที่ขาดไม่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อไปไปคั่วเขาแล้วเนี่ยนะ
โอเคมาต่อเต็มแม็กเลยเมื่อกี้นี้
อ่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค
อืม
ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะย้ายเอาเนื้อนะครับสันในที่ทาด้วยพริกแกงกอและกับ lobster นะครับย้ายมาไว้ในหม้อนี้
ครับ อ่าฮะ
อ่าเห็นอย่างนี้ผมเริ่มรู้แล้วครับนี่แน่ๆใช่ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเห็นหน่อยคืออะไรคืออะไร
แน่เห็นไหมครับ อ่ะให้เชฟอธิบายหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นฟางนะครับเพื่อต้องการลมควัน
อื
อ๋อ
อ
ม
มันอยู่ตรงนี้
ืม
และนี่มันยังมีแอบซ่อนนี่มาด้วยครับ
ครับ อ่
อ่ะ
โรสแมรี่ใช่ไหมครับให้กลิ่นเขา
าโรสแมรี่
ใช่กลิ่นหอม
หอมนะครับนี่ ตอนแรกผมก็แกล้งแหย่เล่นๆนะ
อ่า อ่า
สามเป้าหมายสาม challenge ได้มาครบเลย
โอ้เขานอนไม่หลับเลยนะ
มันไม่
smoke ก็มาแล้วนะครับตอนนี้
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่
ครับ
ซันนะครับและ
า
The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่า Fit and Firm ก็แล้ว
เมนูพิชิตฝันของซันพิชยดลครับโอ้
พูด Fit and Firm แบบ
อ่าแล้วมันจะต้องอย่างนี้ด้วยมันต้องอย่างนี้ด้วย
พลังมันมาเลยครับพลังมันมาเลย โอ้โห
ลมควันมาเลย
นี่คือสิ่งที่คุณอยากได
เค้ลิ้มนะครับ
อ่า
และนี่ก็คือ Fit and Firm กอและที่ได้ passion จากอาหารใต้ขึ้นชื่ออย่างไก่กอและมา create รังสรรค์ให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น โดยตัวเนื้อสัตว์ที่มาแทนอกไก่ก็คือเนื้อวากิวส่วนสันในที่เป็นส่วนนุ่มที่สุดและไขมันน้อย และตัว lobster ส่วนหาง ซึ่งสองตัวนี้เชฟเอียนเสนอให้เป็นเนื้อสัตว์ทางเลือกที่อร่อยกว่า และได้โปรตีนเต็มๆ ไม่แพ้อกไก่นำมาเคลือบด้วยรสชาติของซอสแกงกอและที่มีสีสันและรสชาติเผ็ดจัดจ้านในแบบอาหารใต้ตามโจทย์ แล้วนำไปย่างบนกระทะที่ใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย ในความสุกแบบ medium rare ของส่วนเนื้อ ส่วน lobster ก็ย่างสุกแบบเนื้อกำลังเด้งฟู เสิร์ฟเคียงมาด้วยยำมะม่วงเบากะทิหอม ในแบบยำทางใต้ที่ให้ทั้งรสเปรี้ยวเค็ม หวานเสมือนเป็นการตัดรสชาติเลี่ยนให้กับจานนี้ ซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันซันพิชยดลได้ทุกโจทย์พิชิตฝันหรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้เมนูสุขภาพ
อืมครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับเชฟ
Fit and Firm ก่อนและ
<laughs>
แค่ชื่อก็รู้สึก
ไอ้
Fit and Firm นะครับ
นะ อ่างั้นชิมเลยดีกว่าไหม
ชิมเลยดีกว่าครับ
อ่าเชิญเลยครับเชฟครับ
โปรตีนเน้นๆเลย
ใช่ครับ
หน่อย
กลิ่นนี่มาเต็มเลยนะกลิ่นกลิ่น smoke อย่างที่บอกเลยแล้วก็มีเครื่องแกงใต้ด้วยกลิ่นแกงกอและนี่มาเลยนะครับ
อ่า อ่า
ขอชิมกุ้งก่อนต่อเลยนะครับ
อ่า lobster อืม
อืม
คือทั้งเนื้อทั้งกุ้งเนี่ยพริกแกงเข้มข้นมากเลยครับเจ๊เบียนเหมือนเรากินแกงใต้ที่แบบเข้มข้นมากๆแต่พอความเข้มข้นเราก็มาตัดเบาหน่อย
อ่า อ๋อ
ด้วยมะม่วงเบากับยำนี้โอ้
อ่า
เลิศมากครับอร่อยมากและที่สำคัญโปรตีนคุณค่าสารอาหารครบครับ
อ่า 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 คุณขิงคนดูเลยเนี่ยอืม
lobster เต็มเต็มคำเลย
อืม
ครบเลยนะครับ
อ่า
ทั้งเนื้อทั้ง lobster แล้วก็ตัวยำมะม่วงเบากะทิสด
อ่า อ่า
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชม
โอ้โห
เต็มเต็มคำคำนี้
อ่า อ่ะ พูดความรู้สึกออกมาหน่อยสิ
อืม
ผมไม่ได้เวอร์อะไรขอทิชชู่ได้ไหมครับ
อ่า ทำไมครับ
น้ำตาจะไหลครับฝันที่เป็นจริง
อ๋อ โอ้โห
ฝันที่เป็นจริงครับน้ำตาไหล
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนเตรียมมาให้เชฟเหมือนรู้ใจไม่มันจริงๆครับคือมันครบทุกอย่างที่ผมต้องการเลยวันนี้อย่างที่ผมบอกโจทย์ไป
<laughs> อ่า อ่า อ่าข้อที่หนึ่ง
อย่างอย่างแรกเลยผมอยากได้ความเผ็ดเข้มข้นของแกงใต้อาหารใต้
อ่า อ่
อืม
ความจัดจ้านของมัน
า อ่า
ซึ่งมันมาเต็มอยู่แล้วในซอสกอและที่เราทำกันนะครับสอง
อ่า อ่า
โปรตีนที่ผมอยากได้วันนี้ไม่เอาอกไก่ครับแต่ยังอยากได้คุณค่าของโปรตีนอย่างเต็มที่อยู่
อ่า อ่า
จะมีเนื้อสัตว์อะไรมาทดแทนวันนี้เชฟ
อืม
ก็ได้
เองก็ได้เอาเป็นเนื้อสัน
อ่า
สันใน
ใน
อ่า
กับ lobster มา
lobster อ่า
ครับ
ซึ่ง ตอนแรกกินแยกกันใช่ไหมผมกินเนื้อก่อนก็โอเคเป็นเนื้อแต่พอคำสุดท้ายที่ผมกินเมื่อกี้
อ่า
ครับ
ที่รวมทั้งเนื้อด้วย
อ่า
lobster ด้วยและมียำมะม่วงเบาด้วย
อ่า อ่า
คือมันฟินมากครับมันฟินแบบฟินจริงๆนี่ผมพูดจริงอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมอร่อยมากครับผมและที่สำคัญกลิ่นลมควันตอนสุดท้าย
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
มันหอมนี่ยังอบอวลอยู่ในปากเลยครับตอนนี้
อ่า
โอ้โหพี่ชิดฝันมากครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหโอ้โห
ไม่แต่ผม happy จริงๆอร่อยจริงๆ
อ่า
ครับ
อ่า
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ขอบคุณ
อ๋อ
เชฟเอียนมากเลยขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
พี่แซคมากเลยครับโอ้โห
ครับ
นี่ไงเพราะถ้าไม่มีเรื่องราวของคุณคน
ฟินมากเลยครับวันนี้ ครับ
นะฮะ
ที่เคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อน
ใช่
แล้ววันหนึ่งอยากที่
ติดในรสชาติความอร่อยอ่า
อ่ายังอยากอร่อยแล้วก็ยังอยากจะหุ่นดีสุขภาพดี
ใช่ครับผม
มันจึงมีเมนูนี้ไง
ใช่ครับโอ้โห
อ่า แถมคุณยังให้เชฟเอียนเราดึงทั้งความเป็นตะวันตกความเป็นอาหารใต้มา
รวมกันอยู่ในนี้หมดเลยมันครบแล้วมันมันเข้ากันได้ดีด้วยนะครับอร่อยด้วย
อ่า อ่าเป็นเป็นมุมมองใหม่ของการกิน
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่มันเกิดขึ้นบนครัว The Big Kitchen จริง
อืม
ใช่ครับใช่
ครับ
นะครับเอาละครับนี่คือความสนุกสนานและก็มุมมองใหม่ๆกับการกินที่เกิดขึ้นในครัว
ครับผม
The Big Kitchen นะครับ
ครับ
เสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้เรามาตามกันต่อนะครับว่าซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมรังสรรค์ครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
เชิญสันต่อเลยป้า
โอ้โหฟินมากเลยครับวันนี้
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
หลังจากติดตามเมนูของซันแล้วสามารถติดตามเมนูอื่นๆต่อได้อีกนะครับในช่องสถานีรักโลกครับ